ตะบองศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระนี้ถือว่าศักดิ์สิทธิ์มากนะ ตะบอง เปิดลาภเปิดผลนะองค์พ่อ ที่ลูกมีความเชื่อมั่นศรัทธาในพระพุทธศาสนา ไปแล้วเนาะชอบสีเขียวหรือสีแดงจ๊ะ
สีแดงค่ะ
เจ้าของมักสีแดง นี่ นี่ ธูปเทียนอยู่ข้างนั้น ธูปเทียนอยู่กับธูปนะ อยู่มือเดียวกัน
ไหนเทียน
ไอ้ธูปโตนี่เอาไปไว้ในมือ บ่ ถือไว้ในมือเดียวกัน ดอกไม้นี่ไปถือไว้ในมือเดียวกัน ตัวนี้จะถือพระ นั่นนะ ตั้งนะโมสามจบ เอาดังๆ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา
อิติปิโส ภะคะวา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน